ชาวนาเตรียมเคลื่อนไหวขอตรวจสอบคลังข้าวในวันพรุ่งนี้ทั้งในเรื่องปริมาณและคุณภาพข้าวหลังมีข้อสงสัยถึงสาเหตุที่รัฐบาลไม่เร่งระบายข้าวในสต็อกเพื่อนำเงินมาจ่ายให้กับชาวนาที่เข้าร่วมโครงการจำนำข้าว ผู้เสียหายจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีร้องเรียนบริษัทสเกรามิราเคิลจำกัดซึ่งเป็นธุรกิจขายตรงหลังสมัครสมาชิกแล้วไม่ได้สินค้าและไม่ได้ค่าหาสมาชิกตามที่สัญญาไว้ล่าสุดบริษัทดังกล่าวได้หยุดกิจการอ้างว่ามีการทุจริตภายในรวมความเสียหายกว่า 3 ล้านบาท กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพร่วมกับสำนักงานตำรวจภูธรจังหวัดเลยมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาเหยื่ออาชญากรรมคดีน้องหญิงและน้องแม็กซ์จำนวน 200,000 บาท สถานีมีดีมาบอกวันนี้คุณธีรเดชงามเหลือจะพาไปสัมผัสกับนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์เทคโนโลยีเพื่อผู้พิการทางสายตาเครื่องช่วยเรียนรู้การนวดของมทรธัญบุรี สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลในรายการสถานีประชาชนค่ะวันนี้วันอังคารที่ 11 กุมภาพันธ์ 2557 นะคะกับเรื่องราวของคนในสังคมที่เราจะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะวันนี้มีพี่น้องเดินทางมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะเดี๋ยวขอตัวแทนคุณพี่ท่านนี้ก็ได้นะคะวันนี้อยากให้ทางรายการสถานีประชาชนช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
ช่วยด้วยเรื่องดำเนินที่ว่าสกีล่ามิราเคิลโกงไปอะค่ะอยากได้เงินกลับมาปลดหนี้สินค่ะเพราะหนี้สินเยอะ
ค่ะ
ทุกคนตัวตกเยอะตกเป็นร้อยเลยสุราษฎร์อะเป็นร้อยคนเลยค่ะ
ค่ะแต่ละคนนี่เป็นเงินหลักหมื่นหรือหลักแสนคะ
หลักแสนหลักหมื่นทั้งนั้น
โหถ้ารวมๆกันแล้วก็เป็นล้านแน่นอนนะคะ
เป็นประมาณ 3-4 ล้านค่ะ
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยววันนี้จะเป็นประเด็นหลักเลยนะคะที่เราพูดคุยกันแล้วก็ขณะเดียวกันนะท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่เผื่อว่าใครที่สมัครเป็นสมาชิกนะคะของบริษัทสเกรามิราเคิลก็อาจจะร่วมติดตามรายการแล้วก็แจ้งถึงความเดือดร้อนของท่านเข้ามาได้นะคะถ้าหากว่าประสบปัญหาเหมือนกับพี่น้องที่สุราษฎร์ธานีที่มาร้องเรียนกันในวันนี้เดี๋ยวคุยกันนะคะในการของเราท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะคะใครที่มีปัญหาลำบากเดือดร้อนนะคะความทุกข์โดยส่วนรวมนะคะหรือว่าส่วนตัวส่วนครอบครัวก็ตามแต่ไม่ได้รับความเป็นธรรมถูกแก๊งมิจฉาชีพอาละวาดนะคะหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของการหลอกลวงนะคะอย่างลักษณะวันนี้ที่มาร้องเรียนกันก็เป็นได้นะคะหรือว่าจะเป็นในเรื่องของสาธารณูปโภคนะน้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างทางไม่ดีขาดแคลนน้ำต่างๆนะคะสถานีประชาชนพร้อมจะเป็นสื่อกลางนะคะในการประสานงานค่ะแล้วก็ใครที่อยากจะปรึกษาข้อกฎหมายนะคะสภาทนายความเองก็ส่งทนายความมาประจำอยู่ที่รายการของเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาสามารถมาปรึกษาข้อกฎหมายได้ค่ะทนายความท่านแรกนะคะคุณจันทรมณีเทพค่ะ ท่านที่2คุณพิมพ์รักมาลาเพชรค่ะ นะคะช่องทางการติดต่อสื่อสารหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 027902111 และก็ 027902630 ถึง 3 นะคะแจ้งเหตุต่างๆก็ได้ พร้อมกันนี้นะคะ SMS ของเราก็มีนะคะหมายเลข 4268822 ค่ะเพียงครั้งละ1บาท50 สตางค์เท่านั้นนับว่าถูกที่สุดก็ว่าได้นะคะแจ้งเหตุร้องเรียนต่างๆเข้ามาได้เลยค่ะแล้วก็เรื่องแรกนะคะท่านผู้ชมคะเราจะไปติดตามความคืบหน้านะคะถ้าหากว่าใครเป็นแฟนประจำรายการสถานีประชาชนก็คงจะได้รับรู้เรื่องราวของน้องหญิงแล้วก็น้องแม็กซ์นะคะเด็กทั้งสองตัวทั้งสองคนเนี่ยนะคะได้หายตัวไปแล้วก็ปรากฏว่าภายหลังนะคะก็ได้เกิดโศกนาฏกรรมขึ้นนะคะมีคนร้ายนะคะข่มขืนแล้วก็ทำให้น้องเขาทั้งสองคนเสียชีวิตนะคะแล้วก็มาถึงวันนี้นะคะทางกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมร่วมกับทางสำนักงานตำรวจภูธรจังหวัดเลยนะคะก็ร่วมกันนะคะมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาเหยื่ออาชญากรรมคดีน้องหญิงแล้วก็น้องแม็กซ์จำนวน 200,000 บาทนะคะซึ่งที่สำนักงานตำรวจภูธรจังหวัดเลยนะคะมีท่านพลตำรวจตรีศักดาวงศ์ศรียานนท์นะคะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเลยและท่านพันตำรวจเอกดร.นรัตน์ เสวตนันท์นะคะอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพค่ะแล้วก็มีคุณไพโรจน์แต่สุวรรณนะคะผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดเลยได้ร่วมกันมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาเหยื่ออาชญากรรมนะคะตามพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทนรวมถึงค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญานะคะพ.ศ. 2544 เป็นค่าตอบแทนกรณีที่ผู้เสียหายถึงแก่ความตายนะคะจำนวน 50,000 บาทค่ะแล้วก็มีค่าจัดการศพนะคะ 20,000 บาทค่า ขาดอุปการะเลี้ยงดูอีก 30,000 บาทนะคะรวมทั้ง2รายนะรายละ 100,000 บาทก็เป็น 200,000 บาทค่ะซึ่งในเรื่องนี้นะคะท่านผู้ชมคะท่านอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนะคะพันตำรวจเอกดร.นรัตน์ เศวตนันท์นะคะท่านก็ได้เปิดเผยค่ะว่าในกรณีดังกล่าวถือว่าเป็นคดีที่สะเทือนขวัญคนในสังคมอย่างยิ่งนะคะไม่อยากให้เกิดขึ้นในสังคมไทยเราเลยนะคะก็อยากจะให้ผู้ปกครองนะคะช่วยกันดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดนะคะเพราะว่าทั้งที่ผ่านมานะคะก็มีผู้ที่ตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมอีกเป็นจำนวนมากนะคะไม่ใช่แค่เพียงเด็กนะคะบางทีเป็นวัยรุ่นเป็นผู้ใหญ่ก็สามารถตกเป็นเหยื่อได้เช่นเดียวกันนะคะซึ่งในการตกเป็นเหยื่อนะคะจากเหตุการณ์ลักษณะนี้มีประชาชนจำนวนมากนะคะที่ยังไม่รู้ถึงสิทธิของตัวเองนะคะซึ่งทางหน่วยงานภาครัฐนะคะโดยกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนะคะในสังกัดกระทรวงยุติธรรมเองก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่เข้ามาช่วยเหลือนะคะในการคุ้มครองสิทธิให้กับประชาชนกรณีเกิดเหตุเช่นนี้นะคะซึ่งเราก็จะไปพูดคุยกันนะคะกับท่านพันตำรวจเอกดร.นรัตน์ เศวตนันท์อธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพค่ะสวัสดีค่ะท่านอธิบดีนรัตน์ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณอนุมาครับ
ค่ะท่านอธิบดีนรัตน์คะในการไปมอบเงินเยียวยาให้ครอบครัวน้องหญิงแล้วก็น้องแม็กในครั้งนี้นะคะโดยสิทธิ์แล้วในกรณีคดีเช่นนี้ทำไมเขาจึงสามารถได้รับเงินเยียวยาคะท่านคะ
ครับคืองี้ครับคุณอนุมาครับทางกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายนะครับฉบับหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการเยียวยานะครับคือพรบค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญา ซึ่งมีสาระสำคัญอยู่ว่าถ้าผู้ที่ตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมนะครับเป็นผู้เสียหายในคดีอาญาที่เกี่ยวกับชีวิตร่างกายและเพศเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เช่นถูกยิงถูกแทงถูกฆ่าถูกข่มขืนเนี่ยสามารถยื่นคำร้องขอรับเงินเยียวยาได้หากเสียชีวิตทายาทก็จะได้รับเงินศพละประมาณ 100,000 บาทครับ
ค่ะเหตุนี้ไม่ใช่แค่เพียงเด็กใช่ไหมคะจะเป็นใครก็ตามใช่ไหมคะท่านคะที่เกิดเหตุเช่นนี้ขึ้นใช่ไหมคะ
ครับใครก็ตามครับที่ตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมนะครับเป็นผู้เสียหายในคดีอาญามีเงื่อนไขอยู่อย่างเดียวว่าจะต้องไม่เป็นผู้ที่ไปเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดนั้นๆนะครับ
อืม อืม ค่ะ
จะต้องไม่เกี่ยวกับการกระทำผิดนั้นๆครับ
ค่ะการเข้าถึงสิทธิ์ตรงนี้นะคะขั้นตอนต่างๆระยะเวลานี่ใช้เวลานานไหมคะท่านอธิบดีนรัตน์คะ
ก็โดยปกติแล้วนะครับก็จะใช้เวลาประมาณ3 เดือน 4 เดือน นะครับเนื่องจากว่าอำนาจในการ เห็นชอบให้การอนุมัติหรือไม่อนุมัติเนี่ยเป็นของคณะกรรมการชุดหนึ่งนะครับซึ่งมีท่านปลัดกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานนะครับโดยหลักแล้วเนี่ยก็จะประชุมกันทุกเดือนครับแต่ละเดือนก็จะมี600 เคส800 เคสหรือบางเดือนที่คดีชุกมากเนี่ยก็มีถึงประมาณ 1,000 เคสครับ
ค่ะขออนุญาตนะคะท่านถ้าเกิดมีผู้ที่เดือดร้อนจำนวนมากขนาดนั้นแล้วเงินกองทุนเราจะเพียงพอในการเข้ามาช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียหายได้เหรอคะท่าน
เงินที่ได้เนี่ยนะครับเป็นงบประมาณแผ่นดินครับเป็นเงินที่มาจากภาษีอากรของพี่น้องประชาชนซึ่งทางรัฐบาลเนี่ยในปีงบประมาณนี้เนี่ยนะครับได้จัดสรรมาไว้ที่กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพเพื่อการนี้เนี่ยประมาณ250 ล้านบาท นะครับปีงบประมาณที่แล้วเนี่ยจัดสรรมาให้200
ค่ะ
ล้านแต่ใช้เกินปีนี้ก็จึงจัดสรรมาให้250 ล้านก็คิดว่าคงเกินอีกเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นงบประมาณแผ่นดินครับไม่ต้องห่วงว่าจะไม่พอเพราะว่าถ้าขาดแคลนหรือจ่ายหมดเนี่ยเราก็จะของบกลางระหว่างปีไปครับอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วง
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะและจากการที่ดำเนินการมานะคะทุกวันนี้ประชาชนรู้เรื่องนี้หรือว่าเข้ามาติดต่อขอรับการเยียวยานี่เพิ่มมากขึ้นขนาดไหนคะท่านคะ
ก็จากสถิติเดิมที่เราทำไว้เนี่ยนะครับว่ามีพี่น้องประชาชนที่ตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมมายื่นคำร้องเนี่ยถ้าคิดเป็นสัดส่วนนะครับก็มีแค่ประมาณ
ค่ะ
18% ที่รู้เรื่องกฎหมายและมายื่นคำร้องนะครับแต่หลังจากเราได้รณรงค์เปิดตัวประชาสัมพันธ์และได้รับความร่วมมือจากทางตำรวจเนี่ยนะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นอย่างยิ่งเนี่ยก็ปรากฏว่าปีงบประมาณที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นมาถึง
ค่ะ
20% เป็น 38% โดยประมาณครับ
ค่ะในกรณีนี้นะคะท่านอธิบดีนรัตน์ถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนที่ชมรายการอยู่กำลังสงสัยว่าเอ๊ะเรื่องราวของคนที่เขาได้ยินมาเข้าข่ายไหมหรือแม้แต่เรื่องนี้เกิดขึ้นกับตัวเขาเองเขาจะไปสอบถามนี่ติดต่อได้ที่ไหนและที่สำคัญต้องเสียค่าใช้จ่ายไหมคะท่านคะ
ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายครับเงินเนี่ยถ้าได้ปั๊บเนี่ยถ้าเข้าหลักการหลักเกณฑ์ตามกฎหมายนะครับก็จะจ่ายเป็นเช็คชื่อท่านหรือโอนเข้าบัญชีท่านเลยไม่มีค่าธรรมเนียมไม่มีค่าดำเนินการใดๆทั้งสิ้นนะครับติดต่อได้ที่กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพถนนแจ้งวัฒนะนะครับอาคารราชการอาคาร
ค่ะ
A
ค่ะ
หรือในส่วนภูมิภาคจังหวัดต่างๆเนี่ยก็เดินทางไปที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัด ในของทุกจังหวัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือจะสามารถติดต่อมาที่เบอร์ด่วนนะครับ1111ต่อ77ก็จะได้รับความกระจ่างนะครับจากเจ้าหน้าที่โอเปอเรเตอร์ของกรมคุ้มครองในเวลาราชการนะครับ
ค่ะเอาละค่ะแล้วก็ในช่วงท้ายนะคะกรณีที่เกิดขึ้นกับน้องหญิงน้องแม็กนะคะ ท่านอธิบดีนรัตน์อยากจะฝากบอกท่านผู้ชมยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆนะครับเราก็ไม่คุ้มกันนะฮะแต่เสียชีวิตไปอย่างผมได้เดินทางไปที่จังหวัดเลยเมื่อวานนี้นะครับ
ค่ะ
ได้ร่วมกับท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนะครับท่านพลตำรวจตรีศักดาเนี่ยนะครับได้มอบเงินให้กับสองครอบครัวนะครับก็มีความรู้สึกว่าไม่คุ้มค่านะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ เรานะครับอยากจะสื่อไปยังพี่น้องประชาชนก็คือ ต้องระวังตนนะฮะไม่ให้ตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมนะครับทำยังไงก็ได้อย่าให้ตกเป็นผู้เสียหายในคดีอาญาโดยเฉพาะยิ่งที่เกี่ยวกับชีวิตร่างกายและเพศนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเพราะว่าท่านบาดเจ็บล้มตายไปแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าภาครัฐจะมีเงินเยียวยาแต่ก็ไม่คุ้มค่ากับความเสียใจนะครับของพี่น้องครอบครัวคนอันเป็นที่รักของท่านครับ
ค่ะใช่ค่ะเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะคะเอาละค่ะกราบขอบพระคุณนะคะท่านอธิบดีนรัตน์นะคะท่านอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบพระคุณคุณอนุมานะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะก็ฝากประชาชนนะคะใครที่นะคะได้รับความเสียหายในกรณีเกิดเหตุยิงแทงฆ่าข่มขืนนะคะกรณีที่เราไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับคดีนั้นนะคะแล้วเราต้องเจอเหตุการณ์เช่นนั้นเราก็สามารถติดต่อไปได้นะ11114ตัวนะแล้วก็ต่อ77ค่ะสอบถามได้นะคะหรือไปเจอเรื่องราวนะใครที่เขาประสบเหตุเช่นนี้ก็ไปช่วยแนะนำเขาได้ค่ะคราวนี้ท่านผู้ชมคะเราจะมาช่วยเหลือพี่น้องชาวนากันบ้างนะคะไทย PBS ของเราเกาะติดสถานการณ์ของพี่น้องชาวนานะคะที่เรียกร้องเงินในโครงการรับจำนำข้าวค่ะล่าสุดนะคะชาวนาเตรียมเคลื่อนไหวตรวจสอบนะคะในส่วนของคลังข้าวในวันพรุ่งนี้ค่ะซึ่งปริมาณก็ดีนะคะคุณภาพข้าวก็ตามนะเป็นสิ่งที่พี่น้องชาวนาสงสัยนะคะว่าเอ๊ะทำไมรัฐบาลจึงไม่ระบายข้าวสักทีนะคะเพื่อที่จะนำเงินมาจ่ายให้กับพี่น้องชาวนาค่ะเราจะไปติดตามรายงานเรื่องนี้กันค่ะ
เครือข่ายชาวนาทั่วประเทศที่ยังคงยืนยันปักหลักชุมนุมที่กระทรวงพาณิชย์ต่อไป และเตรียมยกระดับการเรียกร้องของเงินรับจำนำข้าวจากรัฐบาล โดยในวันพรุ่งนี้จะเคลื่อนไหวไปตรวจสอบคลังหรือสต็อกข้าวของรัฐบาลเพื่อขอตรวจสอบปริมาณและคุณภาพข้าว เนื่องจากมีกระแสข่าวระบุว่าขณะนี้สต็อกข้าวหลายแห่งไม่มีข้าวขณะที่บางแห่งเป็นข้าวที่ไม่มีคุณภาพ ส่งผลให้รัฐบาลไม่สามารถระบายข้าวและนำเงินมาจ่ายให้กับชาวนาที่เข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าวได้ ส่วนการแก้ไขปัญหาของรัฐบาลรักษาการวันนี้กระทรวงพาณิชย์จะขออนุมัติงบประมาณจำนวน 1,200 ล้านบาทเพื่อชดเชยค่าดอกเบี้ยให้ชาวนาที่จะกู้เงินกับโรงสีหรือนำใบประทวนไปจำนำกับโรงสีสัดส่วน50%ของมูลค่าข้าวในใบประทวนนอกจากนี้จะเสนอของงบกลางจำนวน712ล้านบาทเพื่อจ่ายเงินรับจำนำข้าวในรอบค้างจ่ายเดือนกันยายน 2556 หรือรอบฤดูการผลิต 2555/2556 เนื่องจากการรับจำนำข้าวเกินวงเงินงบประมาณเดิมส่วนเงินรับจำนำข้าว 2556 ถึง 2557 กระทรวงพาณิชย์ยืนยันว่าจ่ายเงินงวดเดือนตุลาคมไปแล้วกว่า 60,000 ล้านบาท ขณะที่เดือนพฤศจิกายนจ่ายแล้ว63%ส่วนรอบเดือนธันวาคมยังไม่ได้จ่ายเพราะติดขัดข้อกฎหมายหลังยุบสภา สำหรับคดีความที่ชาวนาจะยื่นฟ้องรัฐบาลนายธวัชชัยไทยเขียวรองปลัดกระทรวงยุติธรรมในฐานะประธานทำงานรับเรื่องร้องทุกข์เปิดเผยว่า ประเด็นข้อเรียกร้องส่วนใหญ่ของชาวนาเป็นประเด็นทางการเมืองที่เกินกว่ากรอบความรับผิดชอบของกระทรวงยุติธรรมไม่ว่าจะเป็นข้อเรียกร้องให้ตรวจสอบปริมาณข้าวที่รับจำนำและเก็บรักษาในโกดังการทวงหนี้ค่าข้าวภายใน7วันหรือข้อเรียกร้องให้ยึดทรัพย์รักษาการนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเพื่อจ่ายเงินคืนเป็นค่าข้าว เบื้องต้นคณะทำงานวางแผนที่จะลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบผลกระทบ จากการจ่ายเงินจำนำข้าวล่าช้าเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงว่าชาวนาได้รับผลกระทบอย่างไรบ้าง โดยบางรายอาจนำที่ดินไปจำนองหรือขายฝากหรืออาจถูกฟ้องในกรณีที่ผิดสัญญาชำระหนี้ซึ่งกระทรวงยุติธรรมสามารถนำเงินกองทุนยุติธรรมไปช่วยเหลือเป็นค่าทนายความหรือค่าเดินทางในการพิสูจน์สิทธิต่างๆนอกจากนี้จะไปหารือกับกระทรวงต่างๆเพื่อให้เข้าไปช่วยเหลือด้านเมล็ดพันธุ์พืชในฤดูการผลิตหน้าหรือขอให้จ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาครอบครัวละ 2,000 บาทเช่นเดียวกับหลักเกณฑ์การช่วยเหลือประชาชนผู้ยากไร้และขอให้ผ่อนผันค่าเทอมให้กับบุตรหลานของชาวนาที่นำใบประทวนไปแสดง ด้านสภาทนายความเปิดเผยว่าคณะกรรมการบริหารสภาทนายความได้มีมติให้สำนักงานสภาทนายความจังหวัดทั่วประเทศรับทำคดีให้กับเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศที่ประสงค์จะฟ้องคดีแพ่งเรียกค่าเสียหายจากรัฐบาล ส่วนความผิดทางอาญาฐานฉ้อโกงประชาชนนั้นขณะนี้ที่ประชุมยังไม่มีข้อยุติว่าจะดำเนินการอย่างไร สำหรับเกษตรกรรายใดที่ต้องการให้สภาทนายความช่วยเหลือการดำเนินคดีสามารถไปติดต่อที่สำนักงานสภาทนายความประจำจังหวัดภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ซึ่งสภาทนายความจะจัดทนายความอาสาทั่วประเทศเตรียมว่าความในคดีครั้งนี้ประมาณ 5,000 คน
กลับเข้าสู่รายการสถานีประชาชนค่ะท่านผู้ชมคะเราจะไปพูดคุยกันนะคะกับคุณเดชอุดมไกรฤกษ์ค่ะเป็นนายกสภาทนายความพร้อมอยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะท่านนายกเดชอุดมค่ะ
สวัสดีครับผมเดชอุดมไกรฤทธิ์นะครับ
ค่ะขออภัยค่ะท่านนายกคะกรณีของสภาทนายความเราเตรียมทนายไว้ถึง 5,000 คนเลยเหรอคะ
5,000 คนเป็นจำนวนทนายความอาสาทั้งประเทศที่เรามีอยู่
อืมค่ะค่ะ
เรามีอยู่ทุก111 ศาลทั่วประเทศ
อ๋อค่ะ
แต่ละศาลเนี่ยมีประมาณ300 คน
ค่ะ แล้วในกรณีนี้นะคะการที่จะให้พี่น้องชาวนาตื่นตัวรักษาสิทธิ์ของตัวเองนะคะหรือแม้แต่เข้ามาติดต่อกับสภาทนายความได้มีการให้ข้อมูลกับพี่น้องชาวนายังไงบ้างคะ
ก็เราประชาสัมพันธ์ไป โดยเฉพาะ กรณีที่มีแทนของสมาคมชาวนาไทย ผู้แทนจาก กลุ่มครับอะไร เราก็ได้ให้ ที่ติดต่อประชา ทั่วประเทศ
ค่ะ
ที่สาม จะขอรับความช่วยเหลือในด้านคดีได้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วในความคืบหน้านะคะของทนายความที่เคยมา ขออภัยในส่วนของชาวนาที่เคยมาติดต่อกับสภาทนายความอย่างเช่นกรณีที่จังหวัดพิจิตรแล้วก็จังหวัดอื่นๆนะคะคืบหน้ายังไงบ้างคะ
จังหวัดพิจิตรนี่ฟ้องคดีไปแล้วครับ
ค่ะ
ฟ้องไปนานแล้วประมาณสักเดือน
ค่ะ
ฟ้องทั้งคดีแพ่งและคดีอาญา
ค่ะ
ก็ประมาณ100ชาวนาประมาณ200รายได้รับความเดือดร้อนครับ
ค่ะนี่คือที่จังหวัดพิจิตรนะคะและในส่วนของชาวนาภาคกลางล่ะคะ
ชาวนาภาคกลางตอนนี้กำลังเริ่มข้อนี้อยู่ครับ
ค่ะ
พี่คะหนูขอเข้าไป
ค่ะ ซึ่งในการขอความช่วยเหลือจากสภาทนายความตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยใช่ไหมคะท่านนายกคะ
ไม่มีนะครับ
ค่ะฉะนั้นในส่วนของพี่น้องประชาชนที่เป็นชาวนานะคะไม่ต้องกลัวเลยว่าเอ๊ะถ้าไม่มีเงินจะมาติดต่อสภาทนายความได้ไหมติดต่อได้นะคะแล้วก็พร้อมที่จะให้บริการด้วยนะคะทางท่านนายกนะคะอยากจะฝากถึงพี่น้องชาวนาเพิ่มเติมยังไงบ้างไหมคะ
ก็วันนี้เราไป พบชาวนาที่หน้ากระทรวงพาณิชย์เรามี คำ เตือนไปบอกว่าอย่าไปบุกรุกที่ของเขาโดยเฉพาะพรุ่งนี้เห็นมีข่าวว่าจะไป ขอดูข้าวใน โรงเก็บของโรงสีเพราะว่าบุกรุกเข้าไปแล้วเดี๋ยวจะไปโดนข้อหาบุกรุกกับเรื่องของการทำลายทรัพย์สินเขาเพราะว่าถึงแม้ข้าวจะอยู่ในโกดังหรือไม่อยู่
ค่ะ
มันเป็น ข้อเท็จจริงที่ต้องรอการพิสูจน์เราก็ไปบอกว่ารอให้สภาทนายความฟ้องนะครับซึ่งคิดว่าในแต่ละเขตจังหวัด
อืม
ก็ให้ชาวนาไป ล้อมโรงสีไว้นะครับดูว่าแต่อย่าเพิ่งเข้าไปนะครับ
ค่ะค่ะ
รอเราฟ้องคดีแล้วเราก็จะดำเนินการยื่นคำฟ้อง คำขอต่อศาลที่ฟ้องคดีในจังหวัดนั้นๆนะครับว่า ขอให้ศาลใช้วิธีการชั่วคราวก่อนที่คำพิพากษา โดยเฉพาะขอให้ศาลเดินเผชิญสืบเปิดโรงสีดูที่ว่าไอ้ข้าวของชาวนาที่มาจำนำอยู่เนี่ยมันยังอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์ดีไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
นั่นเป็นพันธกิจที่เรากำลังจะทำให้กับชาวนาและเชื่อว่าเรื่องนี้คงจะได้รับความอนุเคราะห์จากทางศาลยุติธรรม
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าชาวนาที่เราไปพบวันนี้ก็ ร้องไห้แล้วก็หลายๆรายก็ ยังไม่รู้อนาคตตนเองทั้งที่หนี้นี่มันมาจุกคอแล้วนะชาวนานะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้เงินเพราะนั้นเราก็จะทำทุกวิถีทางเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงอันนี้เพื่อให้ชาวนาเนี่ยหาหนทางได้รับเงินเร็วที่สุดครับ
ค่ะดีค่ะทางรายการสถานีประชาชนก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวนารวมถึงสภาทนายความด้วยนะคะในการช่วยเหลือพี่น้องชาวนาครั้งนี้ขอบพระคุณมากค่ะท่านนายกเดชอุดมไกรฤทธิ์ขอบพระคุณค่ะ
ครับ ยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะไปติดตามผู้สื่อข่าวของเรานะคะคุณวิภูษาสุขมากค่ะขณะนี้อยู่ที่หน้ากระทรวงพาณิชย์นะคะสวัสดีค่ะคุณวิภูษาคะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณออนอุมาค่ะบรรยากาศตอนนี้ค่ะเป็นการปราศัยจากแกนนำนะคะถึงเรื่องการไม่ได้รับเงินจากโครงการรับจำนำข้าวค่ะ
ค่ะ
โดยผู้ปราศัยนะคะก็ยืนยันค่ะว่าต้องการเงินตามที่ระบุไว้ในสัญญาของใบประทวนเท่านั้นนะคะส่วนข้อเรียกร้องอื่นๆก็ขอให้แกนนำเป็นคนคุยในช่วงบ่ายของวันนี้ค่ะแล้วก็ช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะคะมีตัวแทนจากสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะก็เดินทางมาหารือกับชาวนาที่กระทรวงพาณิชย์นะคะก็ข้อกังวลหนึ่งของตัวแทนจากสภาทนายความนะคะก็คือไม่อยากให้ชาวนาบุกตรวจคลังข้าวค่ะเพราะว่าอาจจะเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายได้นะคะเนื่องจากเป็นการบุกรุกและทำลายทรัพย์สินโดยขอให้ชาวนาสังเกตการเพียงด้านนอกเท่านั้นค่ะ
ค่ะแล้วก็ในส่วนของพี่น้องชาวนาตอนนี้มีจำนวนมากขนาดไหนคะคุณวิภูษาคะ
ก็มีจำนวนหนึ่งค่ะมาจากหลายจังหวัดเลยค่ะคุณอนุมาทั้งจากกาญจนบุรีพิจิตรเพชรบุรีราชบุรีแล้วก็นครปฐมค่ะซึ่งในจำนวนนี้ชาวนาก็ได้มีการยื่นเรื่องกับทางสภาทนายความนะคะเพื่อที่จะให้ดำเนินการต่อไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนช่วงบ่ายวันนี้ค่ะคุณอนุมาคะก็จะมีการหารือของกลุ่มชาวนาค่ะข้อเสนอหนึ่งของกลุ่มชาวนาที่มาวันนี้นะคะก็คืออยากให้มีการจัดตั้งเครือข่ายชาวนาค่ะซึ่งจะมีตัวแทนชาวนาแต่ละภาคภาคละ3คนนะคะเป็นตัวแทนพูดคุยกับรัฐบาลค่ะแล้วก็ตกลงข้อแล้วก็จะมีข้อตกลงต่างๆในอนาคตค่ะ
ค่ะได้บอกไหมคะว่าการพูดคุยกับรัฐบาลนะคะจะเกิดขึ้นภายในเมื่อไหร่คะครั้งต่อไปนะคะ
แล้วก็ค่ะ ยังค่ะก็ขอมีการคุยกันในช่วงบ่ายๆเย็นๆของวันนี้ก่อนนะคะรวมถึงมีการพูดคุยอีกด้วยค่ะคุณอนุมาในเรื่องที่ว่าพรุ่งนี้ของแกนนำกลุ่มชาวนาบางส่วนค่ะจะไปที่ปปช.นะคะเพื่อให้ข้อมูลในการทุจริตค่ะ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณวิภูษาขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะจากผู้สื่อข่าวของเราคุณวิภูษานะคะท่านผู้ชมคะเราจะไปที่สายคุณระวีรุ่งเรืองนะคะเป็นประธานศูนย์ข้าวชุมชนภาคตะวันตกเป็นหนึ่งในแกนนำพี่น้องชาวนาที่ไปชุมนุมกันที่หน้ากระทรวงพาณิชย์ด้วยนะคะคุณระวีคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณระวีคะจากการที่สภาทนายความออกมาเตือนว่าที่เราจะเข้าไปในโรงสีไปขอดูข้าวนี่อาจจะผิดกฎหมายได้นะคะตรงนี้พวกเราแกนนำเราจะเคลื่อนไหวกันยังไงดีครับพรุ่งนี้
ฮัลโหล
ค่ะได้ยินชัดเจนไหมคุณระวี
สวัสดีครับ ไม่ค่อยได้ยินนะครับ
ค่ะเอาละอาจจะต้องเดินหลีกม็อบมานิดหนึ่งนะคะหลีกเครื่องขยายเสียงหน่อยคุณระวีครับพรุ่งนี้พวกเราพี่น้องแกนนำจะดำเนินการยังไงบ้างคะคุณระวี
ครับ
ค่ะ
ว่าเลยครับว่าชัดแล้วชัดแล้ว
พรุ่งนี้พวกเราจะดำเนินการยังไงบ้างจะไปที่ไหนบ้างคะ
พรุ่งนี้ก็มติเดิมแต่ว่ายังเดี๋ยวจะประชุมกันประมาณ4 โมงเย็นวันนี้อีกครั้งหนึ่งว่าที่ได้แจ้งผู้สื่อมวลชนไปนั้นเราจะดำเนินการอย่างไรเพราะว่ามองแล้วว่ามันยังไม่เป็นรูปแบบที่ชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
แต่ขอยืนยันว่ายังไงก็ตรวจโกดังข้าวอยู่แล้วนะครับ
เข้าใจ
แต่ตอนนี้เราต้องหารือทางสภาทนายความ
ค่ะ
ทาง surveyor นะที่สามารถดูข้าวของเราได้และปริมาณข้าวต่างๆเราจะต้องมี ที่ปรึกษาให้ความช่วยเหลือในทุกๆด้านเมื่อเราไปแล้วไม่ใช่ไปเพื่อเชิงสัญลักษณ์อย่างเดียว
ค่ะ
เราไปเพื่อให้ได้ประโยชน์ในด้านอื่นๆด้วยครับ
ค่ะคุณระวีคะเมื่อสักครู่นี้ดิฉันคุยกับทางท่านนายกเดชอุดมนะคะซึ่งเป็นนายกสภาทนายความท่านบอกว่าสิ่งที่ต้องระวังก็คือการเข้าไปขอดูข้าวในโรงสีนี่อาจจะเข้าข่ายบุกรุกได้นะคะซึ่งก็เป็นห่วงพี่น้องชาวนาตรงนี้ด้วยถ้าหากว่าเป็น ตามที่ทางท่านนายกเดชอุดมว่าพวกเราจะยังคงเข้าไปตรวจข้าวในโรงสีอยู่ไหมคะหรือว่าจะใช้วิธีอื่นแทนคะ
ผมไม่ชัดเสียงขาดยังไงไม่ทราบนะครับ
ค่ะและเห็นไม่เป็นไรค่ะเห็นบอกว่าพรุ่งนี้นี่จะมีพี่น้องชาวนาเราไปที่ปปช.ด้วยใช่ไหมคะ
เสียงขาดหายไม่ต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวในกรณีนี้นะคะทางรายการเองจะติดตามความคืบหน้านะจากคุณระวีเป็นระยะระยะแล้วก็มารายงานให้กับท่านผู้ชมได้ทราบนะคะขอบพระคุณมากค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวเราประสานงานกันอีกครั้งหนึ่งนะแต่ต้องเรียนท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะว่าในการขับเคลื่อนของชาวนานะก็เป็นเพราะว่าความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นค่ะไทย PBS ของเราก็ติดตามข่าวค่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะมาติดตามเรื่องราวของพี่น้องนะคะที่เป็นสมาชิกของบริษัทขายตรงและวันนี้นะคะก็มาที่ไทย PBS เพื่อที่จะขอความช่วยเหลือเนื่องจากว่า ในส่วนของทางบริษัทขายตรงบริษัทสเกรามิราเคิลจำกัดนะคะเปิดรับสมัครสมาชิกนะแต่ปรากฏว่าคนที่ไปสมัครไม่ได้เงินนะคะที่เป็นค่าหาสมาชิกแล้วก็ไม่ได้ของด้วยนะคะล่าสุดกับบริษัทบอกว่าปิดกิจการนะคะเนื่องจากมีการทุจริตภายในแต่ใครจะเป็นคนรับผิดชอบนะคะในส่วนของความเสียหายที่เกิดขึ้นกับสมาชิกเหล่านี้ค่ะเราจะมาติดตามรายงานกันนะคะภายในสถานีประชาชนช่วงหน้าค่ะ
ดูแลหัวใจกันบ้างได้ไหมครับ
วันนี้